สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ค่ายทหารของพันธมิตรโลก พวกเรากำลังจะเจอกับสงครามครั้งใหญ่ ที่พวกแมลงมันบุกเข้ามายึดจักรวาลของเรา นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของมนุษยชาติ พวกคุณทุกคนต้องมาเป็นกำลังในการต่อสู้ครั้งนี้ นี่คือสงครามหมื่นขาล่าล้างจักรวาล Starship Troopers เอาละครับ นี่คือ Starship Troopers ครับ เกมที่ทำมาจากภาพยนตร์ชื่อดัง ซึ่งเป็นสงครามระหว่างมนุษยชาติกับแมลงต่างดาวครับ และในที่สุดเมื่อมันทำเป็นเกม มันก็ต้องเป็นสงครามชนิดที่ว่าเดือดปุดๆอย่างแน่นอน เกมนี้นะครับ เราสามารถเล่นออนไลน์ได้ทั้งหมด 16 คน ถ้าคุณมีเพื่อนเยอะๆ เบียวๆ อยากจะรับบทเป็นทหาร แบ่งเป็นหน่วยๆได้ 4 หน่วยย่อย หน่วยละ 4 คนเนี่ย ก็ไปชวนกันมา แล้วก็เข้าไปร่วมรบกัน รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอน แต่วันนี้ครับผมเป็นทหารที่เพิ่งถูกเกณฑ์มาใหม่ เราก็จะไปคนเดียว ไปดูซิว่าในการต่อสู้ครั้งนี้มันจะดีเดือดแค่ไหน ผมเลือกแบบ normal เลย เพราะผมเคยแอบเข้าไปเล่นแบบ easy มาแล้ว มันไม่คณามือผม เล่นโหมดไหนได้บ้าง คือคุณต้องไต่ rank เข้าไปเรื่อยนะพอคุณ rank สูงขึ้นเนี่ย คุณก็จะเล่นโหมดที่ยากขึ้นได้ครับ ผมเล่นโหมดธรรมดาไป quick play ไป ในเกมนี้นอกจากเราจะสามารถต่อสู้กับแมลงแล้วเนี่ย เราต้องทำตามภารกิจให้ครบนะครับ แล้วก็เห็นความสำคัญของกองทัพเป็นหลัก คุณจะแบบไปบู๊เดี่ยว ไปแบบเน้นมันคนเดียวไม่ได้ เพราะว่ามันมีภารกิจที่ประเทศชาติต้องทำให้สำเร็จอยู่ เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ มันมีทั้งการก่อสร้าง การขุดทรัพยากรเพื่อมาใช้ในการก่อสร้าง การคุ้มกัน การ support สนับสนุน แล้วก็หน่วยแนวหน้าที่ต้องเผชิญหน้ากับแมลงโดยตรง แล้ววันนี้ผมจะเล่นเป็นแนวหน้าครับ ถึงเราจะเป็นแนวหน้าเราก็สามารถสู้รบ แล้วก็ช่วยสนับสนุนเพื่อนได้เช่นกัน เกมใหม่มากจริงๆ วันที่เล่นนี่คือวันที่เกมเพิ่งขายเลย จับตาดูกันดีๆ นี่ครับข่าวจากเครือข่ายสหพันธมิตร
We go live to planet Balaka. The mobile infantry ready to engage against the bug menace.
เรามา ถึงดวงดาววาลาก้า แล้ว มนุษยชาติจะต้องพยายามยึดพื้นที่คืนกลับมาให้ได้ ในด่านนี้นี่ครับ Advance ก็คือการบุกทะลวงเข้าไป Secure คือยึดฐานไว้ให้ได้ มี 5 หน่วยครับ ผมจะเข้าหน่วย Nightmare และมี 3 คลาสก็คือ Hunter Bastion แล้วก็ Operator ผมเล่น Bastion ไปทีนึงนะครับ เป็นทหารที่ใช้อาวุธหนัก ถึงจะไม่ค่อยคล่องตัวมาก แต่ว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะอาวุธหนักแล้วก็สามารถตั้งป้อมล้อมตัวเองเพื่อเขาเรียกว่าปักหลักยิงได้เลยนะครับ ในขณะที่เราเล่น Assault เนี่ยเราจะสามารถมี Jetpack เคลื่อนที่ได้ไว ส่วน Support นี่ก็ชัดๆอยู่แล้วเป็น Medic ในหน่วย Nightmare ของเราครับ เรามี Support อยู่ 1 คน มี Assault 1 คน แล้วมี Heavy 2 คนนะครับ อีกหน่วยหนึ่งนี่ support ทั้งทีมเลยปะเนี่ย หน่วยนี้ก็ไม่มี support เลย อยู่ที่รูปแบบการจัดกองกำลังนะครับ วันนี้ก็ว่ากันไม่ได้แต่ละคน เริ่ม
Capture Brimstone 1. Next objective is now available.
โอ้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  โอ้โอ้
Rearm and move to the next objective location. Fire out.
นี่มันเริ่มการต่อสู้กันแล้วเนี่ย
HQ wants an assault and secure op, Brimstone 1. We get in, secure our regions, and move to the next objective in order.
ผมมาช้าไปอย่างนั้นเหรอ ยังทันอยู่นะครับ
Let's hit 'em.
ดู เหมือนว่าตอนนี้ภารกิจก็คือเขากำลังมุ่งหน้าไปเพื่อซ่อมเครื่องปั่นไฟครับ
Fire out.
เรามาช้ากว่าเพื่อนเลยเนี่ย เราต้องรีบเข้าสู่สนามรบแล้ว ชิด โอ๊ย
Vital signs are critical.
Watch
Attention!
เอ้าล่วง
Elevated arachnid threat levels have been detected.
เลย เพื่อนเราจะเลือดไหลตายถ้าไม่มีใครมาช่วยเราเอาแล้วกูมาเกิดกลางสนามรบอุ้ยมีคนช่วย แล้วครับ
Secure these old field power generators. They're still of use to us.
ตั้งป้อมแบบ เก็บโล่ครับ อย่ายิงหัวเพื่อนอย่ายิงหัวเพื่อน ไอ้เหี้ยแมลงแม่งอึดจัดเลย คุ้มกันครับคุ้มกันเพื่อน กองกำลังทั้ง16คนของเรา
Generator power cycle complete. We can hang on to these. Well done, troopers.
เรามีอาวุธอยู่2อย่างก็คือปืนพกกับปืนกลหนักนะครับเรายึด generator ได้เรียบร้อยแล้วเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยยุทธวิธีการโผยิ่งเราขึ้น rank ตัวเองได้เนี่ยเราจะได้อาวุธใหม่ๆมาด้วยนะครับ
Well done, Brimstone 1.
ด่านนี้เหมือนจะเป็นการยึด territory ก็คือการยึดพื้นที่ครับ
Proceed on to your next target after rearming. Fire out.
แผนที่ตอนนี้เราอยู่ที่โซน2โอเค
Loaded up with the payload, Vulture 1 on the way. Clear the drop zone. Payload is on the ground. Vulture 1 is returning to the Gurren.
นี่คือ Rocket Launcher เก็บปืนมาแล้วครับ กดอะไรใช้วะ เราต้องมุ่งหน้าไปที่ payload เพื่อไปเอาอาวุธก่อนครับ ทุกครั้งที่เรายึดอะไรได้ก็ตามเนี่ย มันจะมีการ drop payload มาเป็นการเติมอาวุธให้ด้วยนะครับ เราจะวิ่งช้ากว่าเพื่อนนิดนึงเพราะว่าเราเป็นหน่วยอาวุธหนักครับ ดูเพื่อนแม่งบินขึ้นไป แล้วดูกู เพื่อนตั้งป้อมนะครับ บังเกอร์โดนสร้างขึ้นมาแล้ว หลังเข้าหลังเข้า ตั้งป้อมนะครับ เบาได้เบาเพื่อนที่มึงยิงน่ะหลังกู Fire the hole นี่ถ้าเล่นกับเพื่อนนี่ก็คือวอคุยนี่เราก็วอคุยกับเพื่อนๆได้นะแต่ผมไม่รู้จะคุยอะไรนะ โอ้ย มีเพื่อนโยนเป่าฮิวให้ด้วย Reload reload เชียละ ต้องถอยแล้วยิงครับถอยแล้วยิง เชี่ยแมลงโคตรเยอะเลย เราต้องไป Territory B นะทุกคน เราเป็นแนวหน้าครับเราต้องเป็นหน่วยที่ต้องไปให้ถึงก่อนครับ แล้วเราก็ปักหมักให้เพื่อนตามมา เฮ้ยเฮียเพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้มโอ้เพื่อน เกือบไปมึง ไปเร็วไปเร็ว เราตั้งโลนะครับ นี่ฮะ เป็นป้อมปืนหน่วยหน้าให้เพื่อนครับ โหแม่งโผล่เยอะแน่นอนเฮีย Territory 3 Secure
Good capture, Brimstone 1. Next objective is now available. Rearm and move to the next objective location. Fire out.
ไปยัง location ต่อไปครับ
Ark is secure. Resources are available. Move it, Brimstone 1. That base isn't going to build itself.
ต้องไปสร้างฐานแล้วตอนนี้
I need ammo.
Be advised, raptor threat levels have risen.
Go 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 เบียวเบียวเบียวตอนนี้เพื่อนไปสร้างฐานแล้วครับเราไม่ใช่คนที่มีหน้าที่สร้างครับเรามีหน้าที่คุ้มกันครับ
Brimstone 1, mobile headquarters location is established. Stand by for the ARC. ETA 1 minute.
ตรงนี้จะมี ของ
This is Vulture 1.
payload ลงมาใช่ไหมเนี่ย
I have a lock on your base location, inbound with the payload.
สร้าง เลยสร้างเลย
Clear the drop zone.
จริงๆเราก็ช่วยสร้างได้นะครับเพราะว่าควรมีป้อมปืนฮะ
Payload is on the ground.
ตั้งป้อมปืนนะครับเดี๋ยวผมตั้งให้4ทิศเลยฮะ วางป้อมปืนแล้วครับ ช่วยกันช่วยกันทุกคน นอกจากเราจะต้องป้องกันแล้วเราต้องสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาด้วยช่วยครับช่วยสร้างบังเกอร์ครับ แล้วบังเกอร์มึงมองสร้างทำไมบังเกอร์ตรงนี้เราตั้งป้อมแถวนี้ได้ไหมอะได้นะ นี่ครับ ฐานเรายิ่งใหญ่อลังการมากอีก10วินาทีครับ แมลงมาแล้วครับเพราะฉะนั้น ขอเก็บกระสุนแป๊บฮะ มาแล้วครับ
Arc has been fired. Data from the seismic pulse looks good. Expect a horde inbound to your location.
ขอกระสุนหน่อย
ETA, now.
ประจำที่ครับ แมลงมาทางไหนก่อน เหมือนจะมาข้างหน้าเป็นหลักเลยว่ะ
The base is under attack.
มาแล้วข้างๆมาแล้ว ผมวางป้อมปืนไว้อยู่นะครับ ช่วยด้วยทุกคน ปาระเบิดลงไปครับ เชียร์โคตรเยอะโคตรเยอะ โคตรเยอะทุกคน ไอ้เฮีย ช่วยกูด้วย Shit The wall destroy
Warning. The base is under attack.
Vital signs critical.
ไอ้เหี้ยช่วยด้วย
Warning. The base is under attack.
Help
Ark is at
ไม่มีใครมาตรงที่กูอยู่เลยเหี้ยโคตรเยอะตัวใหญ่ด้วย
Warning.
We've got breaches everywhere.
The base is under attack.
Did we drop any ammo?
Help ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว คือมึงต้องอุดทางเข้าก่อนเว้ยเฮ้ย อุดประตูก่อน โอ้ยเข้าบังเกอร์ครับ
Warning. The base is under attack.
ไอ้เหี้ยตายตายตายกระสุนไม่มีคนวางไว้เนี่ยไม่มีใครวาง supply ไว้ก่อนครับ โอ้แล้วดูแต่ละตัวที่มา
Warning. The base is under attack.
ช่วยด้วยไม่ได้ไม่ได้โอ้ shit
Brimstone 1, hang in there. Arc data collection is reading at 50%.
50% แล้วกระสุนหมด I'm out of ammo
Under attack.
Big Blue is taking the base out.
The base is under attack.
โอ้ยเหี้ย กระสุนอยู่ตรงนู้นน่ะอยากไปเอามากเลย
Warning. The base is under attack.
Shit ไม่ได้ไม่ได้ได้แล้ว
Warning. Vital signs.
โอ้ย reload reload reload
Warning. The base is under attack. Warning.
ไหวไหมเพื่อนๆ
Warning. The base is under attack.
Arc is at 75%. We're almost there, Brimstone 1.
75% แล้วอดทนไว้
Where's the ammo?
Warning. The base is under attack.
The ammo is under the tower.
Outside.
Warning. The base is under attack.
Fuck, that's terrible.
The Ark is under attack.
Oh, it's so far.
I will cover you. Let's go, let's go.
Attack.
Oh, fuck. Get back in the bunker.
The base is under attack.
ไอ้เหี้ยเดือดชิบหาย 90% แล้ว
Fuck me.
Warning. The base is under attack.
Shit. 99% Let's go, let's go.
Good job, Trooper. We are reading the Ark has completed its data collection. Prepare to pack up and extract.
All received. Vulture 1 inbound for pickup.
Shit Oh my god
This is Vulture 1. Move to the designated LZ. On the bounce.
ไหนวะยาน Let's go Let's go ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
Push as a team, push as a team.
ไอ้เหี้ยก้อนหิน
Death imminent. Emergency medical.
โอ้ยกูมาผิดทางวะเนี่ย Help เหี้ยกูไม่ได้กลับบ้านกูไม่ได้กลับบ้านไม่มีใครมา แต่เราได้ทำเพื่อประเทศชาติ ไอ้เหี้ยวิ่งไปชนก้อนหินซื่อบื้อเราได้ ทำให้พี่น้อง มนุษยชาติเราได้ไปต่อ
Move your asses, apes! Get in this fucking dropship!
<laughs> มันบอกพวกมึงขยับตูดมานี่ได้แล้วไอ้เหี้ยขึ้นยานดิวะเพื่อพี่น้องที่ตายไปจะได้ไม่ตายเปล่า เหลือตัวไหนเนี่ย เหลือกูเนี่ยนอนอยู่คนเดียว เรียบร้อย ครับ
Let's go, let's go, let's go. Wipe your damn feet off when stepping into my ship.
Too many.
โคตรเยอะไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรพวกกูจะอยู่ที่นี่เป็นวิญญาณ <laughs> ชนะนะครับแต่ว่า นั่นแหละครับ สงครามจะไม่จบ ถ้าไม่มีการนับศพทหารอย่างเรา ผมทำเพื่อประเทศชาติแล้ว อย่าลืมเอาธงชาติมาคลุมโลงศพผมด้วยเราปลดล็อกบัคไมล์แล้วครับเยี่ยมเลย ระเบิดนี่จะช่วยผมได้ก็ได้ปืนใหม่มาด้วยมอริต้า MK ซอหน่วยไนท์แมร์ของเราทำได้ดีมากนี่คือผลประกอบการนี่ผมมาที่หลังนะผมฆ่าไป101ตัวนะครับแล้วผมก็ตายไปทีหนึ่งเพื่อนอีก2คนตายหาไป2ครั้งแต่ว่าเขาน่าจะชุบได้แล้วมั้งตอนนี้ผมขึ้นมาเป็น private แล้วครับไม่ใช่ recruit แล้วนะเป็น พลทหารแล้วว่าทีมไนท์แมร์เราทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะขนาดมาทีหลังนะขึ้นไปเป็นอันดับ3ของหน่วยนะครับจาก4อันดับ <laughs> ถ้าผมมาตอนแรกแล้วก็หน่วยเราต้องขึ้นไปเป็นที่1ของกองทัพอย่างแน่นอนมันก็ให้อารมณ์แบบร่วมรบอะนะเพื่อนร่วมรบก็ต้องมีตายกันบ้างมีอะไรกันบ้างมาเปลี่ยน loadout เรานิดนึงไอ้ปืนกลของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็น machine gun ที่บรรจุกระสุนได้เยอะขึ้นยิงได้ไกลขึ้น damage ดีขึ้นรออะไรอะเปลี่ยนเลยในขณะที่ระเบิดครับไหนอะไหนไมล์ ไหนวะ ตัวไอ้อ๋ออยู่นี่ utility proxy มาแล้วครับระเบิดวางพื้นถึงแม้สงครามเมื่อกี้นี้ฉันจะไม่สามารถมีชีวิตรอดกลับมาพบหน้าลูกเมียได้แต่อีกครั้งหนึ่งฉันจะออกรบสงครามแค่สนามรบเดียวเนี่ยมันจะไม่สามารถทำให้เรามนุษยชาติไปต่อได้แล้วนะผมมาแล้วครับ พลทหารนัดรายงานตัวผมจะจัดให้อีก1สนามรบนะครับซึ่งรอบนี้ทางหน่วยเหนือรายงานมาว่าเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเราจึงมาต้องสยบแมลงครับน่าจะอยู่ที่ดาวดวงเดิมนะครับ
We go live to planet Balaka.
นี่ครับวาลาก้าครับเรามาเพื่อสแกนหารังของแมลงครับรอบนี้เริ่มภารกิจยังไม่มีใครเข้าหน่วยเลยแน่นอนว่าผมจะไปหน่วย Nightmare เหมือนเดิมครับ มา
HQ wants an assault and secure op, Brimstone 1.
พลทหารมากัน แล้วครับ
We get in, secure our regions, and move to the next objective in order. Let's hit 'em hard and fast. Pyre out.
อารมณ์เหมือนแมลงจะขึ้นเลยนะหินพวกนี้เนี่ย
Pyre HQ to Brimstone 1, you are weapons free to commence the mission. Give 'em hell, troopers.
แนวหน้าอย่างเราต้องไปก่อนครับโอ้เหี้ยปืนโคตรเด้งปืนสายเกิน ปืนสายมากทุกคน แรงแต่สายครับ สายไม่ไหว มันกำลังจะขึ้นมาจากพื้นแล้วเร็ว เราต้อง secure the area ครับ ไอ้เหี้ยปืนสายไปปะ
Area is secure. Good job, Brimstone 1. Reload and rearm before heading out.
ต้องเล็งแบบคลิกขวาก่อนแล้วค่อยยิงครับ มึงรีโหลดนานมาก
Brimstone 1, this is Vulture 1. Payload is loaded up and en route. Stay clear of the drop zone.
คือแรงครับแต่สายโคตร
This thing landed on.
เอาโล่กันไว้ก่อนโอ้ยเชี่ยรีโหลดโคตรนานเลยปืน
Yeah, it tends to do that sometimes.
ทำไมกันหนืดเงี้ย ไปไปไป go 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 นี่มันเหมือนด่านเมื่อกี้เลยนี่หว่า
Orbital signal booster location has been designated.
กระสุนที่กู ยิงไปมันลอยไปไหนเนี่ย เปิดเครื่อง ผมกันเพื่อนครับ Let's go let's go
This spot, let's go.
ปักหลักให้แล้วครับ มีเพื่อนล้มมีเพื่อนล้มดึงเพื่อนหน่อย โอ้ยแต่ปืนนี้พอเข้าไปอยู่ในป้อมอะ เล็งดีมากเลยครับ ถ้าถือยิงนี่ไม่ไหวครับปืนนี้จะดีก็ต่อเมื่อเราตั้งเป็นป้อมครับ
Signal booster to the fleet has been secured. Additional equipment has now been made available.
เสียงเหมือนแมลงเลยว่ะเฮีย โอ้ยสายเกิน
Signal booster secured. Additional supplies have been made available.
ชิด เฮ้ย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 เยอะไปแล้ว reload มา เพื่อนไปไหนหมดวะ Get up เอ้าเชี่ยเอ้ยจะดึงเพื่อน โอ้โหตายกันหมดเลย เฮียกระสุนหมดกระสุนหมด
This is Pyre. Area is secure. I say again,
เอาอีก แล้ว
area is secure. Rearm before you proceed to your next objective.
ไม่นะ กองกำลังพลหน่วยนี้
Loaded up with the payload. Vulture 1 on the way.
ไอ้เหี้ยตายเป็นผักเลย มึง
Clear the drop zone. Vulture 1 is RTB. Payload is on the deck.
เรียบร้อยครับคุณได้จบสงครามนี้ปลดประจำการ ลาก่อนประเทศชาติเป็นปืนที่ต้องตั้งโล่ถ้าเทียบกับปืนแรกที่พี่เล่นเมื่อกี้พี่ชอบปืนแรกมากกว่าตรงที่อันนี้มันจะลักษณะเหมือนทำหน้าที่เป็นป้อมปืนให้ทีมนะฮะแต่ว่าในเรื่อง mobility การเคลื่อนที่การ reload คือช้ามากครับแล้วระหว่างที่เราตัวรอดกลางดงตีนนี่มันไม่ได้ครับข้อดีคือแบบกระสุนมันเยอะก็จริงนะแต่ว่ากลับไปเล่นปืนแรกก่อนดีกว่าในฐานะที่มันแบบเคลื่อนที่ได้ไว reload ได้เร็วแล้วมันยิงต่อเนื่องได้ดีกว่านะครับ ก็ จบเรียบร้อยสำหรับคลิปแรกครับประสบความสำเร็จกับกองทัพ1ครั้งแล้วก็เสียชีวิตกลางสมรภูมิครับเดี๋ยวผมจะไปตามรุ่นลูกรุ่นหลานผมมาในคลิปหน้านัทปิ่นโตที่2จะกลับมาร่วมสงครามอย่างแน่นอนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนถือเป็นการเล่นให้ดูแล้วก็รีวิวคร่าวๆว่าระบบเกมเป็นยังไงบ้างแล้วกันนะฮะใครสนใจก็ไปซื้อมาเล่นกันราคาประมาณ495 บาทเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเป็นไม่ได้จะพยายามชวนเพื่อนๆมาเล่นกันถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นด้วยนะครับหรือถ้ามีแฟนๆอยากจะเข้าหน่วยแล้วก็บอกมาได้เลยเราจะไปกันเยอะๆดีไหมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ เกม2ตายอย่างเขียด